สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกับการแชร์เทคนิคเคล็ดลับวิธีการการใช้งานแอปพลิเคชันในมือถือรวมถึงการใช้งานคอมพิวเตอร์กันด้วยนะครับ และในสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีวิธีการมาแนะนำกันอีกเช่นเคย ก็จะเป็นวิธีการลบโน้ตนะครับ โดยจะเป็นการลบโน้ตออกจากในไลน์กลุ่มกันนะครับ โดยจะทำผ่านมือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Line บนมือถือของเรากันนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ก็ให้ทำการเข้าไปยังในแชทที่เราจะต้องการลบโน้ตนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเข้าไปยังส่วนของเอ่อเมนูกันได้เลยครับ ซึ่งเมนูจะอยู่ด้านบนขวามือนะครับ ซึ่งเป็นขีดสามขีดนะครับ เมื่อเจอแล้วก็ให้ทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกส่วนของเมนูเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าตั้งค่านะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังในส่วนของเมนูที่เขียนว่าโน้ตกันนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าของโน้ตที่เราได้ทำการโพสต์ไว้ในไลน์กลุ่มกันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปก็ทำการเลือกโน้ตที่เราจะต้องการลบนะครับ โดยเข้าไปที่ในส่วนของเมนูของโน้ตนะครับ ที่เป็นจุดสามจุดนะครับ อยู่ทางด้านหลัง แล้วแล้วเมื่อเราคลิกมาแล้วนะครับ ก็จะมีก็จะมีส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปยังในส่วนของเอ่อเมนูลบโพสต์กันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกเมนูลบโพสต์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมี Pop up แสดงขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งตัวระบบจะถามเราว่าเราต้องการที่จะลบโพสต์นี้ออกจากกลุ่มหรือไม่นะครับ เมื่อเราต้องการที่จะลบโพสต์นี้ออกจากกลุ่ม ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ในส่วนของโพสต์ลบกันได้เลยครับ เมื่อเราทำการลบออกไปแล้วนะครับ ก็จะกลับเข้ามายังในหน้าโน้ตกันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าจะไม่มีโน้ตที่เราได้ทำการลบออกไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับ แล้วในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปการแนะนำวิธีการลบโน้ตออกจากไลน์กลุ่มก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของ STE iT Channel ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ